เอาแม่นยังมาหลีทั้งหลังเนาะบัดนี้พี่น้อง <laughs> สวัสดี
จ้าเอ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ไม่ดังล่ะ
เสียเอาหน่อไม้ไปต้ม
เอาหาหน่อไม้อีกแล้ว
แม่น
ไปไปไปพาพี่น้องไปหาหน่อไม้สนาม
มันกำลังขึ้นคักพี่น้องจ้า
อืมไปไปยาเพชรยังละมื้อนี่
เอาไปต้มจ้า
เออ หน่อไม้สมพอยัง
บ่พอ
<laughs>
ได้ ได้อีกกระเห็ดอีกพี่น้องจ้า
เออเอามาเบิ่งกันพี่น้องเฮา
อ๋อพี่จ๊ะ
มันมีว่าละหน่อไม้มันนี่ล่ะ
มันมาและอึด
อืมพี่น้องมีคือเขา เอาเอาเดี๋ยวบ่
ไปเห็ดน้ำมันสุก
บ่เพียนหามุมนั่งก่อน ให้สาวมลให้พี่น้องเห็นได้ละ อืม พี่น้อง เดี๋ยวนี้เอ็นเราพอแล้วตัดออกล้นหมด อืมยังไงพี่น้อง
เอาไปต้มเอาไปเห็ดน้ำมันสุก
ปาดบ่เพชร บ่เพชรหน้าไงก็สาวมลอีกเดี๋ยวนี้
ก็คนหน้าใหญ่
คนหน้าใหญ่ ครับผมพี่น้อง
หน่อไม้กับบ่ได้ยากเลยพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
ย่างมาเฮือนก็ได้กินเออ
อืม
อุ้ยไม่ทางดากเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ นี่เห็นบ่นี่
<laughs> บ่เบิ่ง
โคตรละเนาะ
เอ้ยคันเอาว่าทางถึกจุดเนาะ
<laughs> ทางดากพอดีพี่น้อง
เออ ระวังเด้อทางมูขี่เด้
<laughs>
<laughs> ไหน
อืม
เด้อ
ต้องแกะออกก่อน มันนะ
หน้าเบิ่งขนาดมันย้อนแสงครับบ่
บ่
อืม วันนี้ใส่ไม้เซลฟี่พี่น้อง ถ้าใส่ไม้กันสั่นมันเห็นคนเดียวเนาะล่ะเนาะ กันไม่เห็นเซลฟี่มันเห็นน้ำกัน
นี่
เอาเบี้ยก็อยากให้พี่น้องเห็นหน้านำ คือนอดพี่น้อง
คิดถึงกันบ่แกงกับบ่อยากเลยเด้อพี่น้องเด้อ
คิดถึงพี่หน่อยนักลอยใจพี
อื่ ม
เอ้ยไม่รู้ลองถูกหรือเปล่า
ต้องส่อมไปนำ มันจะไม่นักไปเข้าไปข้างใน
อืม ไปไป พาพี่น้องไปอีกแล้ว
มาทำให้ฉันชอบต้องรับผิดชอบด้วยนะ มาติสาสาสาตัวน่ารักเพียงเพราะเธอจะรักหันหน้าไป
ไปพี่น้อง มันยังอ่ะ เฮ็ดยังล่ะ
ได้เห็ด เห็ดน้ำหมาก
<laughs> เฮ็ดจะได้กินอะไรเฮ็ดอันนี้
แกลง
เออเดี๋ยวเฮ็ด
แต่มันมีดอกเดียว
อ้วนไหน ใจเมืองน้องใหม่พี่น้องครับ เบิ่งบ่าวเพชรพี่บ้าแล้วก็เบิ่งน้องใหม่ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ ใจฉันหวั่นไหวมันเฝ้าถามหา เดินหาเบิ่งเห็ดผมก็เห็ดออก
บ่าวเพชรสาวมลผู้ให้ไง
นะนี่นะนี่นะ ดูเห็ดก่อนนะถ้าเกิดเห็ดมันออกข้างใน
ยังนอกบัดนี้คือคือออกมาหาเห็ดนะบัดนี้
รับผิดชอบเลยนะอันนี้ก็ป่าเห็ดนะจ๊ะ
อืม
นี่ก็คือป่าเห็ดเหมือนกัน
ครับผม
เห็ดทานคือเดียวพี่น้อง
แต่ว่ายุ่งสิหามคนก่อนน่ะดิ
หามโลดแล้วตัวใหญ่ปันหามขึ้นเลยมันหามโลด
<laughs> ไปไปพี่น้องไป
นี่ไงไอ้ที่ เห็ดออกวะ
เอาคือมีเห็ดล่ะ เอาเดี๋ยวให้พี่น้องมึงเนี่ยล่ะ พี่น้องมึงเห็ดพี่น้อง
เห็ดพี่เบื่อ
ใส่
เห็ดพี่เบื่อพอพี่น้อง
อืม
เห็ดหยังดอกบ่ฮู้จักดอก
อืม
ไม่กล้ากินดอกกลัว
อืม
กลัวเบื่อ
นี่มาล่ะ
รอดินมันนะคือบ่เห็น ไม่เห็นไม่เห็น มาพี่มาพี่
ไปพี่น้อง
ไม่พอกอข้างนอกมาสั่นเนาะ
อืม
พอมันพยายามกิน
อืม
มันกำลังออกกระพุดกระปิดนี่เห็นไหม เห็นไหม
ใส่ใส่ให้พี่น้องเบิ่งน่ะ นี่พี่น้องเบิ่ง มันกำลังออกกระตุกกระติด น้องมนว่า อืม
เบิ่งหาเป็นเคียนหัวขาวเนี่ย ให้ท่านแม่ซื้อเสียมมาอยู่ นี่เด้เห็นบ่
ใช่ละ อืมพี่น้องออกแล้ว อืม
มันเป็นเสียมเด้พี่น้องเสียมมันเสีย นะหน่อขาวๆซะ นี่เสียม
เสียงกับเสียพี่น้อง จะมันเสียไปใส่บุ
ต้ม
เออตอนนั้น พากันนั้น ขุดหาน้องใหม่ไปแล้วเอาไปเอาไว้บ้าน
ที่แม่เลยเห็ดเสีย
เออแล้วนี่เจ๊กทำไมเราถือไปแล้วหลงไปใส่ก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่เท่ามวนน่ะเลยเห็ดเสีย
อืมนี่พี่น้อง
ลงลงลืมลืม นี่จ้าหน่อไม้สดๆค่ะ ใส่คุก่อน ถ้าเอาเสียมมานี่ป้าตัวเขาจะได้หลาย มาได้หน่อขาวๆมือ
โอ้ยยุ่งไรดีเลยพี่น้อง ได้บ่ล่ะ มันเฮ็ด ใจอยู่ไหนไอ้เอาให้เบิ่งเอาให้เบิ่งเบิ่งพี่น้อง เอาพี่น้องได้แล้ว
จ้านี่ สองหน่อเลย ยุงก็ไล่หลาย
จุบ
พี่น้องผลงานจะให้ดู ไม่ได้ขี้โม้นะ หักเลย
นั่นแหละบ่เอาสินอน
หักเลยค่ะ
หรือว่ามันใหญ่แล้ว
เอาจะเอาไปต้ม
อืม
เอาไปเห็ดไม่สม
ครับผม
ให้กิน เอา
บู๊ยเสียงเนี่ย โชว์กันเด้อนี่ โชว์พี่น้องกันยิ้มสวยๆพร้อม
อืม จักสวยบ่สวยสวยอย่างเดียวนะ
ยุ่งพี่น้องไว้บ่มีแมงวันเด่น
โอ้ยยุงเผ็ด
อืม ไปเฝ้าเฮ็ดไปหลาไป
ระวังเป็นโรค ระวังเป็นโรคเลย
อืม ปล่อยปอกข้างนอกบ่อยว่ะ
เดี๋ยวฟันมันก่อน
เอามีดไว้เลย <laughs> ได้ต้นได้ด้ามก็ได้ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องกล้องสั้นว่าบ่เพชรไหลยุ่ง
ไปหุงเขายุงลาย
ไปไปไป น้อง
ไปเบิ่งเอาข้างนอกเอาพอ
อืม ไปไปพี่น้อง ของ ยุ่งนี่บ่เพชรว่ามันเป็น ห้าล้านตัว
มันต้องมีเสียมมาเคลียร์เอาหน่อขาวๆมัน
อืม สู้วะ สู้ไหม
สู้ตายดูเหงื่อสิ
<laughs> ไปพี่น้อง ปล่อยแล้วพี่น้อง
แต่มือมันไม่อำนวยความสะดวก พี่น่ะบ่เอามันดอก มันจ่อย ไม่ชอบกินของจ่อยมันบ่แซ่บ ไปเบิ่งก้อนนี่ก่อน
ยังล่ะ อืมพี่น้องเบิ่งดู อู้รูดงามเลยเห็นบ่ อืม เดี๋ยวว่าไปทำกันหาวิธีเอากันเด้อพี่น้อง ด้ามมีดหักพี่น้อง โชว์
ได้คือเก่าเห็นบ่ เอาบักใหญ่
ไปพี่น้อง ตามบ่าวเพชรมา มืดแน่ขอโทษด้วยครับมันอยู่ในนี่
ไป
ไปละ
ไปออก
ไปไปยัง
ยุงพี่น้องยุงยุงกัดมัน
อืม อืม
ยุงกัดมาหน้าแล้ว
ไปพี่น้อง โอ้ คัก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  ยุ่ง ก็อยากให้ผากเลย ไปไปเบิ่งน้องม่อนปอกเข้าใหม่วันนี้เนาะ <laughs> ติดตามตลอดเวลา
ติดเกาะสถานการณ์
ติดเกาะสถานการณ์
เอามีดคัดคอ แจ้ง
ย้อนแสงบ่ล่ะ
แจ้งจางปางพี่น้องเอ้ย
โอเค
ปอกกันได้ปะเนี่ย
เอามา
มีดก็ได้โคตรแล้วเนาะ กับมีดพี่สั่ง
ผลงานพี่น้อง ให้พี่น้องได้บักไล
เดี๋ยวไปต้มได้ไหมนะ อยากกินต้มหน่อไม้
อืม
พี่น้องเพิ่นขอเข้ามาว่าเฮ็ดอันซุปหน่อไม้ส้มให้เบิ่งแน่จ้ะหน่อไม้ส้มยังบ่เป็นเด้อค่ะเดี๋ยวมันเป็นก่อนแล้วมันสิเฮ็ดให้กินเด้อจ้า ไม่ ไม่ยังพอนะ
ยังบ่ เตียนพี่น้องนะพี่น้องมึงเรา พอเราเตียนเนาะ ตอดมันเป็นจนต้นห่าน เออครับ
จอดเบิดติ
อื
ผ้ายาไปละ
ม อาอย่าได้พี่น้องห้างเตียนถ้าพ่อได้เตียนมา
อ้าวมันกลัว
ก็เคลื่อนกับไข่มดแดงนี่แหละเดี๋ยวว่าเป็นสิกิน
ย่าน
อืม
มันย่านนะพี่น้องมันบ่กิน
ห้างเตียนไง
เบิ่งนะดึบดึบคือนอน
อืม
มันกินเคยกินแล้วมันแพ้
อืม
บวมบ่โต
ห้างเตียนพี่น้อง
อืม แพ้ห้างแตนห้างมิ่มจ้ะ
อืม
แล้วก็ย่านเลย
อืม สั้นนะเลยพี่น้อง ว่าไปแจ๊บไข่เพิ่น เอาบอกโจ้พี่น้องแจ็คนอสองนอกันนะ
เดี๋ยวไปต้มพี่น้องเอ้ย ต้มไปกินกระป่น ยังไม่ได้กินข้าวได้มนตะเสามันนี่
อ๋อ ป้นกับปูตัวเล็บปูใหญ่ตัว
อืม
อืม
มึงเอาไว้ให้อีหลาลุงกับปูนะ
โอ้ นี่ล่ะลุงมันเนี่ย
เอาว่ากล้ามมัน
ถ้า ถ้าได้กินซ้ำ ถ้าได้กินอยู่บ่
กูว่ากินได้
ยัง
บ่
พอได้มาอีกสามตัว
พอ พอได้ยี่ไร
แล้วกูรอบ
โอ
ตัวใหญ่ปะล่ะ
้
บัว
เอาไปขายเลย
แม่ใคร
เอาไปขายแล้วสิ
ยังเลย
อยู่ใส่นี่
ยี่เลี่ยพุ่นเลย
เออ
เอามาขายอะข่อย
เออ
ใครที่จะได้ครับ
บ่ปูไข่ไหม
ปูไข่เหรอ
อืม
ไข่ตัวนึง
อืมครับ
แล้วสาม
เออปูไข่ตัวเดียว
เอาสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องสลาแล้ว
แล้วปูปูแม่ด้วยกัน
เอาไว้พรไม่คลิปหน่อย
ลาไปก่อนเด้อค่ะสวัสดีค่ะพอไม่คิดหนาจ้าบ๊ายบาย
ครับผมพอไม่คลิปหน้าครับขอบคุณการติดตามกันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาเรียนกันด้วยพี่น้องเป็นกำลังใจ ให้ด้วยนะจ๊ะ